ครับสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันอังคารที่ แปด ตุลาคมนะครับคู่แรกของวันนี้จะเป็นการเปิดบ้านของทางเซลแนมทาวน์นะผมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเลดดิ้งทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางเซลแนมทาวน์ลงเล่นในลีกของตัวเองไปแล้วสิบนัดมีชนะที่สามนัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่หกนัดผลิตสกอร์ไปได้ที่สิบสองประตูและเสียไปที่สิบหกประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบแต้มอยู่อันดับที่ยี่สิบของลีกตัวเอง ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเรดดิ้งนะผมลงเล่นในลีกของตัวเองไปแล้วเก้านัดมีชนะที่สี่นัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่สี่นัด ผลิตสกอร์ไปได้ที่สิบสามประตูและเสียไปที่สิบสี่ประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบสามแต้มอยู่อันดับที่สิบหกของตาราง ส่วนทางด้านผลงานที่ที่เจอกันมานี้ผลงาน จะเป็นทางทีมเยือนอย่างเรดดิ้งนะผมสามารถชนะไปได้หนึ่งนัดและมีเสมอกันอยู่ที่หนึ่งนัดนะครับทางผลงานของทางเซลน้ำเทานี้ยังไม่สามารถทำยอดออกมาได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเซลน้ำเทากันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้มีชนะที่สามนัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่หกนัดนะครับ ด้านการทำยอดของทางเซลน้ำเทาสิบนัดหลังสุดตอนนี้ก็สามารถทำยอดออกมาได้แค่สี่นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทีมเยือนอย่างเรดดิ้งกันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้มีชนะที่ห้านัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่สี่นัดนะครับ ด้านการทำยอดของทางเรดดิ้งสิบนัดหลังสุดตอนนี้ก็สามารถทำยอดออกมาได้ถึงห้านัดเลย เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเลทราคานะครับเลทราคาตอนนี้โต๊ะให้ไปที่ทาง เรดดิ้งต่อให้ทางเซลน้ำเทาอยู่ที่ควบลูกโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามสำหรับผลงานของทั้งคู่ทางบอลยินหนึ่งมองไปที่ทาง ทีมเยือนนะครับผมอย่างเรดดิ้งมากกว่านะครับผลงานฟอร์มตอนนี้สวยกว่า แต่ก็สวยกว่าไม่เยอะนะครับโอกาสเสมอก็มีอยู่แต่ทางบอลยินหนึ่งมองว่า มีโอกาสที่ทางเรดดิ้งจะเก็บสามแต้มมากกว่านะผมสำหรับคืนนี้ก็ให้ไปที่ทางเรดดิ้งนะครับในเลทราคาที่เรดดิ้งต่ออยู่ที่ควบลูกสำหรับคู่ที่สองของวันนี้ก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางนอสคาวดีเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทาง นอร์ทแฮมป์ตันทาวน์นะผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางนอสคาวดีลงเล่นในลีกของตัวเองไปแล้วสิบนัดมีชนะที่ห้านัดเสมอสามและแพ้ไปที่สองนัดผลิตสกอร์ไปได้ที่สิบเจ็ดประตูและเสียไปที่เก้าประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบแปดแต้ม อยู่อันดับที่ห้าของตาราง ส่วนทางด้านนอร์ทแฮมป์ตันนะผม ลงเล่นในลีกของตัวเองไปแล้ว เก้า นัด มีชนะอยู่ที่ สอง นัดเสมอ สอง และแพ้ไปที่ ห้า นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่ สิบเอ็ด ประตูและเสียไปที่ สิบห้า ประตู ตอนนี้มีทั้งหมด แปด แต้มอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของตารางนะครับ ส่วนทางด้านผลงานที่ที่เจอกัน สิบ นัดหลังสุดนี้ออกไปที่เสมอถึง สี่ นัดเลย และทางทีมเยือนอย่าง นอร์ทแฮมป์ตันทาวน์สามารถเก็บชนะไปได้ที่ สี่ นัดนะครับผมทางทีมเจ้าบ้านอย่างนอร์ทเคาน์ตี้นี้สามารถชนะมาได้แค่ สอง นัดจาก สิบ นัดเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าผลงานที่เจอกันล่าสุดก็ค่อนข้างนานนะผมเจอกันล่าสุดนี้ปี สองพันสิบเก้า เลยนะ หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้เจอกันอีกนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลของทีมเยือนอย่างนอร์ทเคาน์ตี้ สิบ นัดหลังสุดตอนนี้มีชนะอยู่ที่ หก นัดเสมอ สอง และแพ้ไปที่ สอง นัดนะครับ ด้านการทำยอดก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่ สิบ นัดหลังสุดนี้พวกเขาสามารถทำยอดออกมาได้ถึง หก นัดเลย เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทีมเยือนอย่างนอร์ทแฮมป์ตันกันต่อ สิบ นัดหลังสุดตอนนี้พวกเขามีชนะอยู่แค่ สอง นัดเสมอ สอง และแพ้ไปถึง หก นัดเลยนะครับ ผลงานก็ สิบ นัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่ สาม นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคาเรทราคาตอนนี้โตให้ไปที่ทาง อ่าปอปอนะครับผม over under ตอนนี้อยู่ที่ สาม ลูกสำหรับผลงานของทั้งคู่ทางบอลยืนหนึ่งค่อนข้างมองไปที่ทางนอร์ทเคาน์ตี้มากกว่านะครับผมถึงจะ อยู่ลีกที่เป็นรองกว่าแต่ก็มีผลงานที่ค่อนข้างสวยนะครับผมสำหรับนัดนี้ที่ราคาปอปอก็ค่อนข้างน่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับก็ให้ไปที่ทางนอร์ทเคาน์ตี้นะครับผมในเรทราคาปอปอสำหรับคู่ที่สามของวันนี้ก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางฟาวเคิร์กนะครับเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางลิวิงสตัน ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกตอนนี้ทางฟาวเคิร์กลงเล่นในลีกไปแล้วเจ็ดนัดมีชนะที่หกนัดและหลุดแพ้ไปที่หนึ่งนัดผลิตสกอร์ไปได้ที่ สิบสาม ประตูและเสียไปที่ ห้า ประตูตอนนี้มีทั้งหมด สิบแปด แต้มอยู่อันดับที่สองของตาราง ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างลิฟวิงสตันลงเล่นไปแล้ว เจ็ด นัดนะครับผมมีชนะที่ สี่ นัดและเสมอที่ สาม นัดยังไม่แพ้เลย ผลิตสกอร์ไปได้ที่ สิบ ประตูและเสียไปที่ สาม ประตูตอนนี้มีทั้งหมด สิบห้า แต้มอยู่อันดับที่สามนะครับ ส่วนทางด้านผลงานที่ที่เจอกันมานี้เสมอค่อนข้างเยอะนะผมสิบนัดนี้เสมอกันไปแล้วถึงห้านัดเลยแต่ผลงานที่เจอกันล่าสุดก็ยังไกลเหมือนเดิมนะผมสำหรับคู่นี้ก็ นัดล่าสุดที่เจอกันก็ปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับเราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางฟาวเคิร์กกันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้พวกเขามีชนะที่เจ็ดนัด เสมอหนึ่งและแพ้ไปที่สองนัดนะครับผมด้านการทำยอดก็ สิบนัดของทางฟาวเคิร์กนี่มีเสียยอดไปแค่สามนัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทีมเยือนอย่างลิวิงสตันกันต่อ สิบ นัดหลังสุดตอนนี้ทางลิวิงสตันมีหลุดแพ้ไปแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นนะครับผมสามารถชนะมาได้ที่ หก นัดและเสมออยู่ที่ สาม นัด ด้านการทำยอดก็มีเสียยอดไปแค่ สาม นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเลทราคานะครับเลทราคาตอนนี้โต๊ะให้ไปที่ทางเจ้าบ้านอย่างฟอลเคิร์นะครับผมต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่สองลูกครึ่ง สำหรับผลงานของคู่นี้ทางบอลยืนหนึ่งมองไปที่ทางทีมเยือนอย่างลิวิงสตันมากกว่านะครับสำหรับนัดนี้ก็มองไปที่ทางบอลรองนะครับผมให้ไปที่ทางลิวิงสตันในเลทราคาที่โดนต่ออยู่ที่ครึ่งลูก
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ